อัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวของ Blackpink ค่ะ เอ๊ะ นี่มันชักจะยังไงยังไงอยู่นะ เมื่อมี บลิ้งค์เกาหลีค่ะ พบว่าสาวโรเซ่นะคะ กับยุนอา Girl Generation ค่ะ อยู่ด้วยกันที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ คืออะไรยังไงคะ ไปสนิทกันตอนไหนคะเนี่ย ทำเอางงกันไปทั้งบางเลยนะคะ ส่วนสาวเจนนี่เนี่ย เมื่อวันก่อนค่ะ เธอก็เพิ่งจะไปโผล่นะคะ ใน vlog นะคะ ของเจสสิก้า Girl Generation เหมือนกันนะคะ เพิ่งจะไป Happy Birthday ไปทานข้าวกันกับเธอค่ะ เอ๊ะ ยังไงกันนะ อยู่ๆค่ะ สาวๆของเรานะคะ ก็ไปสนิทกับ Girl Generation ถึง สอง คนกันเลยเหรือคะเนี่ย น่าจะมีคนถามอยู่นะคะว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น สนิทกันตอนไหนนะคะ แต่คงจะต้องรอถามนะตอนที่พวกเธอมาไลฟ์นะ ส่วนตอนนี้นะคะก็มาถึงของเรื่องของพี่ซูนะคะ เรียกว่า Elle Thailand ค่ะ ไว้ตัวทันนะคะ เร็วมากๆกว่า Vogue Thailand ซะอีกนะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะ มีการจับนะคะ ปกนิตยสาร Elle ค่ะ ฉบับที่พี่ซูไปถ่ายที่ฮ่องกงนะคะ มาจำหน่ายที่ประเทศไทยด้วยนะคะ คือพี่ซูเนี่ยเธอถ่ายแค่เซตเดียวนะคะ แต่ขายถึง สาม ประเทศด้วยกันค่ะ นั่นก็คือไทย สิงคโปร์ แล้วก็ฮ่องกงนะคะก็เป็นเซตนี้นะคะที่น่าตามมากๆเลยค่ะ เพราะว่าด้านในเนี่ยมีบทสัมภาษณ์พร้อมกับภาพสวยๆของเธอนะคะ รวมถึงเนี่ย สิบสอง หน้าด้วยกันเลยทีเดียวนะคะ มีบทสัมภาษณ์อยู่ในนั้นด้วยนะ ดีงามมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นสัมภาษณ์ภาษาไทยนะคะ ซึ่งใครอยากเก็บสะสมนะคะ ก็ลองไปติดต่อร้านหนังสือชั้นนำนะทั่วประเทศค่ะ ที่เขาเปิดจองเนาะ ก็ลองไปจองดูได้นะคะ ซึ่งสนนราคานะคะ ก็อยู่ที่ประมาณร้อยนิดๆนะ คืออันนี้รวมส่งแล้วนะคะ ก็ไปจับจองกันค่ะ ส่วนลิซ่านะ อันนี้จะเรียกว่าความเคลื่อนไหวหรือเปล่า อ่ะ แอดขอเรียกว่าใช่แล้วกันค่ะ เพราะว่ามันนะคะ สืบเนื่องมาจากความปังของเธอนั่นเองนะคะ ทำให้เกิด inspiration ค่ะ กับคุณ lowcostcosplay อีกแล้วนะคะ คือปกติเนี่ยเขาจะทำเฉพาะคนที่ดังๆเท่านั้นแหละ ก็งานนี้ค่ะ ผลงานของลิซ่าก็เช่นเดียวกันนะคะ เลียนแบบได้อย่างฮาอีกแล้วอะค่ะ คุณผู้ชม อ่ะ ก็ถือว่าเขาก็ชื่นชมน้องลิซ่านะ ถึงได้นำผลงานของเธอนะคะ มาสร้างสรรค์แบบนี้ค่ะ ซึ่งก็ถูกใจชาวต่างชาติมากๆเลยนะคะ เข้าไปอ่านในคอมเมนต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ชื่นชมค่ะ อ่ะ แอดก็เอาความเคลื่อนไหวนะคะของสาวๆนะมาให้ดูนะคะ เรียกว่านะตอนนี้ก็เอ่อมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะ ที่น่าสนใจก็คือสองสาวของเราค่ะ ไปสนิทสนมนะคะ กับ Girl Generation ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย ยังไงก็มาติดตามดูกันต่อไปนะคะ เผื่อเธอให้สัมภาษณ์น่าจะได้รู้คำตอบกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า